หากจะให้นึกถึงเกมที่ออกไปเที่ยวในนอกอวกาศแล้ว อาจจะคงคิดถึงเกมอื่นก็ไม่ได้เลยใช่ไหมครับนอกจากเกมที่
ตาเปล่าเหรอ
Kerbal Space Program เว้ย ซึ่งถ้าให้ผมพูดมันก็คือเกมที่ให้สำรวจอวกาศ
Player defeated.
โอเคผมพูดเล่นมามากแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาดูวิธีการสร้างนะครับ ซึ่งถ้าผมศึกษาแล้วเนี่ย มันก็จะประมาณ โอเค ความรู้ไม่เท่าประสบการณ์งั้นเดี๋ยวผมลองสร้างดูเองดีกว่า โอเค ผมสร้างเสร็จแล้วผมว่าลำนี้นะครับเป็นยานลำแรกของผมเลย ผมจะสร้างชื่อมันว่า โยมามาร์ควัน แล้วผมโคตรที่จะ proud to present เลย เพราะว่าผมว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้ลอง
No, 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 no!
Player defeated.
ผมว่าผมยังต้องศึกษาอีกมากกว่านี้นะครับ ซึ่งเมื่อผมพูดคำว่าศึกษามากกว่านี้แล้ว มันก็ต้องหมายความ และแน่นอนครับ คนเดียวมันไปไม่รอดงั้นเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนมาดีกว่า เร็วขนาด
พุ่งเร็วพุ่งแรง หมุนติว มันไม่ balance กันปะเพราะว่าท่อมันเอียงปะ
ใช่มันไม่ balance คุณรู้ว่ามันไม่ balance
สายมันเอียงมันมีแบบแรงต้านอากาศปะ
แต่เราจะเร่งทุกเครื่องพร้อมกัน ไป นี่แหละ
กลัวบึม
Let's go
Great mission. Good luck, Godspeed, and we'll see you
เฮ้ยเหี้ยคนแรง
โอ้โห
back here in about 11 days.
เฮ้ยนิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่
ไอสัตว์
เฮ้ยได้ได้
ไม่ ไม่เกินตึก20 ชั้นไอ้เหี้ยไอสัตว์ ไฟหมด
เริ่มหมดแล้ว
เฮ้ยกูว่าเอาจริงกูว่ามาจริง
แต่ว่าครั้งนี้มา
รู้สึกว่าตรงหัวมันดูร้อนแปลกๆปะวะ
หมด8เครื่องเลย
ตรงหัวมันจะ ไม่ระบึ้มเลยใช่ไหมเอาแล้วไอ้เหี้ย
และเราก็จะมาเข้าสู่โครงการของเราสักทีนะครับ ซึ่งโครงการของเราก็คือ Sweet Mun Home หรือคือการสร้างบ้านบนดวงจันทร์นั่นเอง ทุกคนเคยคิดไหมครับ ที่จะมีบ้านอยู่บนดวงดาวต่างๆ วันนี้เราจะมาทำให้เป็นจริงกัน แต่การที่จะเอาบ้านขึ้นไปบนดวงจันทร์เลยทีเดียวเนี่ย มันก็คงจะหนักเกินไปใช่ไหมครับ เราจึงมีแผนครับ ที่จะทำการยกปีกเครื่องบินขึ้นไปบนดวงจันทร์ทีละอันนะครับ โดยใช้จรวดขึ้นไป ดังนั้นเราก็คงต้องใช้การขึ้นไปหลายรอบมาก เริ่มกันเลยดีกว่า
Psych!
Great mission. Good luck, Godspeed, and we'll see you back here in about 11 days.
ผมต้องพูดตามตรงเลยว่า ผมไม่นึกเลยครับว่าจะมีวันที่ผมสร้างยานลงไปจอดบนดาวดวงหนึ่งในเกมนี้ได้ อย่างปลอดภัย และเกมนี้ก็ได้ให้ข้อคิดกับผมไว้ครับว่า สร้างไปเถอะ สร้างไปเรื่อยๆ ลองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้สักครั้งเองแหละ แม้จะนำชาวเคอร์บอลมาเสียกี่คนก็ตาม แต่มันไม่สำคัญครับ ที่สำคัญก็คือ ถ้าหากพวกคุณถูกใจโครงการของเรา การกดถูกใจจะถือเป็นการสนับสนุนพวกเราได้มากๆเลยครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนการโดบ M100 ของเรานะ งั้นผมก็ขอให้ทุกคนรับชมการส่งแผ่นปีกเครื่องบินได้เลยครับ
2,000 years later.
และในที่สุดมันก็เสร็จสักที บ้านของเรา แต่ผมก็ยังเสียดายนะครับที่เกมเนี่ยยังไม่ได้ออกแบบให้ตัวเกมหลักสามารถสร้างบ้านบนดวงจันทร์ได้ขนาดนั้น ก็อาจจะต้องไปมอดเพิ่มเติม แต่ยังไงก็ตามในที่สุดพวกเราก็ทำได้แล้วครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ Have a nice day รักษาตัวด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ